สวัสดีค่ะ เอ่อ เราจะมาพูดถึงไพ่ ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ ชุดนี้ จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ที่มาที่ไปของไพ่ชุดนี้คือ ชุด Rider Waite Tarot มีชื่อเสียงมากในศตวรรษที่ ยี่สิบ พิมพ์ในประเทศอังกฤษปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ผู้วาดภาพบนไพ่ชุดนี้คือ มิส พาเมล่า คอลแมน สมิธ ไพ่ชุดนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ Major Arcana เป็นไพ่ชุดใหญ่หรือว่าไพ่ชุดหลัก จำนวน ยี่สิบสอง ใบ และไพ่ Minor Arcana เป็นไพ่ชุดรองหรือไพ่ชุดเล็กจำนวน ห้าสิบหก ใบค่ะ ไพ่ใบที่ สิบห้า หมายเลข สิบสี่ TEMPERANCE เปรียบได้กับราศีธนู ลักษณะ การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การปรับปรุง การอพยพภูมิลำเนา ต่างแดน ดวงชีพจรลงเท้า ชอบโต้เถียง มีมุมมองไม่เหมือนใคร อารมณ์แปรปรวน ขวางโลก ไม่เชื่อถือโชคลาง ช่างเจรจา คาดการณ์อะไรค่อนข้างแม่นยำ ชอบกวนโมโห ด้านอาชีพ นักการทูต นำเข้าส่งออก ทำงานกับต่างชาติ ทำงานกับต่างประเทศ นักเล่นแร่แปรธาตุ นักเจรจา แม่บ้าน ประสานงาน ผู้จัดการ ทำงานขนส่ง งานด้านสื่อสารมวลชน งานประชาสัมพันธ์โรงแรม พนักงานขายตั๋วเครื่องบิน พนักงานขายตั๋วรถทัวร์ ด้านธุรกิจ บริษัทขนส่ง บริษัทรถเมล์ บริษัทรถสองแถว บริษัทรถบรรทุก บริษัทนำเข้าส่งออก ชิปปิ้ง โกดังสินค้า บริษัทตัวแทนขายตั๋วเครื่องบิน ด้านการเงิน เงินไม่ขาดมือ ควรเก็บเป็นทรัพย์สมบัติหรืออสังหาริมทรัพย์มากกว่าเก็บเป็นเงิน ได้อย่างเสียอย่าง เช่น จะซื้อรถใหม่ต้องขายที่ดินหรือขายบ้าน หรือจะซื้อบ้านต้องขายทรัพย์สินอื่น ด้านความรัก ได้คู่อยู่ไกลกัน หรือเป็นต่างชาติ ต่างศาสนา พื้นฐานชีวิตต่างกัน อยู่ด้วยกันก่อนแต่ง ไม่ชอบก็เลิกกันแบบง่ายๆ เปลี่ยนคู่ควงไม่ซ้ำหน้า มักโสด หรือแต่งงานช้า ด้านสุขภาพ น้ำท่วมปอด ปอดบวม โรคภูมิแพ้ ระวังการเดินทางทางน้ำ